มันมีการ จัดฉากวางแผนกันไว้หรือเปล่าอยู่ต่างประเทศก็ อาการป่วยเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะมาถึงเมืองไทยโอ้เป็นสารพัดโรคเลยก็ยังอยู่ในฐานะของนักโทษของเรือนจำนะฮะไม่ใช่ นายกรัฐมนตรีเพราะว่าถ้าคุณปฏิบัติแตกต่างเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามว่าตกลงเนี่ยคุณทักษิณยังมีอิทธิพลในทางการเมืองอยู่ใช่ไหม ถ้ามองในเรื่องเชิงการเมืองมันตั้งคำถามได้ว่าเฮ้ยมันมันมีการ จัดฉากวางแผนกันไว้หรือเปล่าเพื่อให้เป็นแบบนี้เพราะว่า อยู่ต่างประเทศก็ อาการป่วยเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะแต่พอมาถึงเมืองไทยโอ้เป็นสารพัดโรคเลยซึ่งซึ่งแสดงว่าหมอเมืองไทยนี่เก่งนะครับหมอมาสามารถที่ตรวจโรคที่ หมอต่างชาติเนี่ยตรวจไม่เจอแต่เมืองไทยนี่เจอสารพัดเลย นะฮะแล้วก็การไปเนี่ย มันก็ต้องตั้งคำถามว่าโรคสามสี่โรคเนี่ย โรงพยาบาลในเรือนจำไม่เคยรับมือเลยเหรอเพราะว่า ผู้ต้องขังที่เป็นผู้สูงอายุ นะที่ที่เป็น ผู้ป่วยเนี่ย เรื้อรังอยู่เดิมเนี่ยผมว่ามันก็มีไม่ใช่ไม่มีแล้วประสบการณ์ของ แพทย์ในเรือนจำเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าไม่ต่างกับโรงพยาบาลทหารนะเพราะมีคนจำนวนมากมามาอยู่ตรงนั้นแล้วต้องพึ่งพาการรักษาตรงนี้นะครับนักโทษเป็นแสนคนอย่างเรื่องโควิดเนี่ยผมว่าในเรือนจำนี่หมูมากเลยนะเพราะเพราะ นักโทษในเรือนจำเนี่ยติดโควิดกันกระหน่ำหมดไอตอนช่วงนั้นนะฮะติดกับทุกเรือนจำเลย นะครับเพราะนั้นประสบการณ์เรื่องพวกนี้มันน่าจะมี
เอาเอาตอนตอนต้อนรับมาเนี่ยเอ่อมันจะพอมีข้อยกเว้นไหมอาจารย์ในฐานะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีก็ต้องให้เกียรติท่าน
ไม่มีอันนั้นยกเว้นกันเอง อันนั้นตั้ง
ไม่คืออันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ภาพที่ต่างประเทศนานาชาติเขามองเขามองคุณทักษิณเป็นผู้ลี้ภัยในทางการเมืองมองว่าถูกกลั่นแกล้งในทางการเมืองอาจารย์
ตั้งหลักยกเว้นกันเอง แล้วจะแคร์มันทำไมอ่ะ ก็ปล่อยให้มันคิดไปสิแต่มาถึงบ้านเราเป็นนักโทษก็คือนักโทษอ่ะก็ต้องปฏิบัติให้มันไม่แตกต่างกับคนที่เป็นนักโทษเพราะว่าถ้าคุณปฏิบัติแตกต่างเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามว่าตกลงเนี่ยคุณทักษิณยังมีอิทธิพลในทางการเมืองอยู่ใช่ไหม ถึงได้จัดการต้อนรับเป็นอย่างดีดูแลเป็นอย่างดียิ่งอันนี้อันนี้อันนี้ผมว่าในเชิงการเมืองในประเทศไม่มีปัญหาส่วนต่างประเทศช่างหัวมันเถอะมันจะคิดอะไรก็ช่างมันเพราะว่าเขาไม่เคยคิดตรงกับคนไทยอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ
พอพอพอเราฟังคุณหมอตุลไล่เลียงเหตุผลในทางการแพทย์มาเอ๊ะมันก็มีข้อสังเกตตรงนั้นตรงนี้มันมันเลยเริ่มมีคำถาม อยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือเปล่า
อันนั้นผมไม่รู้นะ
เออ
อยู่จริงไม่จริงผมก็ตั้งคำถามเหมือนกันแต่ว่า
อาจารย์คิดยังไง
แต่ว่าไอ้ที่ไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับด้วยเหตุผลเนี่ย ผมคิดว่า โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยในโลกทั้งหมดที่พูดถึงอ่ะแม้แต่เรื่องที่คุณหมอพูดเรื่องโรคหัวใจขาดเลือดผมคิดว่า มันมันก็ยังมีเหตุผลที่ในเรือนจำยังจะต้องรักษาภายในเรือนจำได้ระดับหนึ่ง
เพราะว่ามันคงไม่ใช่คนเดียวที่เป็นโรคลักษณะนี้
นะ ไม่เป็นแล้วครับไม่ใช่คนเดียวเลยผมว่านักโทษในเรือนจำทุกคน มีสารพัดโรคทั้งนั้นแหละเพราะนักโทษเป็นแสนนะครับนะถ้ารวมๆทั้งหมดนี่เป็นแสนและยิ่งเรือนจำกลางเนี่ยนะฮะเป็นเป็นเรือนจำที่ขนาดใหญ่นะฮะคนอยู่หลายหมื่นคนเนี่ยผมคิดว่าไอ้ไอ้ประเด็นโรคทั้งหลายเหล่านี้ แพทย์ในเรือนจำเนี่ยเขาน่าจะ มีองค์ความรู้เพียงพอและรักษาได้ทีนี้โอเคละเขาก็บอกว่าเรื่องนี้แพทย์แล้วดูแล้วมีดุลพินิจที่คิดว่าจะเป็นอันตรายเลยส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจโอเคก็ส่งโรงพยาบาลตำรวจก็ยังอยู่ในฐานะของนักโทษของเรือนจำนะฮะไม่ใช่ นายกรัฐมนตรีนะขณะนี้แกไม่ใช่นายกรัฐมนตรีแกคือนักโทษของเรือนจำนะเมื่อไปถึงโรงพยาบาลตำรวจก็ต้องมีการทรีตแบบนักโทษก็คือต้องมีการควบคุมตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ที่เขาจำกัดไว้นะตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการนำตัวนักโทษไปไปรักษาไปนอกปีห้าเก้าเนี่ยนะก็ต้องอยู่ในเขตพื้นที่
ครับ ก็ต้องปฏิบัติตามนั้น
ใช่ตามนั้นแต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อ ทีนี้มันมีข้อมูลแบบนี้เดี๋ยวผมจะถามคุณหมอตุลคือเนชั่นทีวีเราตรวจสอบจากแหล่งข่าวในโรงพยาบาลตำรวจนะเขาบอกแบบนี้ตอนนี้ระบบข้อมูลคนไข้ที่แอดมิดในโรงพยาบาลซึ่งปกติเป็นข้อมูลเปิดเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์สามารถเปิดเข้าไปดูได้ตลอดเวลา ทีแรกเนี่ยที่คุณทักษิณมาเนี่ยยังมีชื่อปรากฏอยู่มีเลขห้องปรากฏอยู่แต่ตอนนี้แหล่งข่าวคนนี้บอกว่ามันล็อกระบบแล้ว ทำไมบุคลากรปกติเปิดเข้าไปดูได้วันนี้เปิดเข้าไปไม่ได้มันก็ยิ่งทำให้คนคิดจินตนาการเอาไปเอางี้ข้อมูลพื้นฐานก่อนคุณหมอตุลปกติทุกคนอย่างโรงพยาบาลจุฬาใช่ไหมครับที่คุณหมออยู่เปิดเข้าไปดูข้อมูลคนไข้ได้ไหมอยู่ที่ไหนห้องอะไร
อ่าต้องต้องมีต้องมีอ่าเลข อย่างผมจะเข้าไปดูเนี่ยมันต้องมีผมต้องใส่รหัสของผม
เหมือน password
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยก็จะจะทราบว่าผมเข้าไป
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดการเข้าไปอย่างไม่สมควรเนี่ยเขาสามารถที่จะเช็คและตรวจ อาจจะเอาผิดผมได้ว่า
เข้าไปทำอะไร
เป็นการเข้าไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มี restrict ผมจะผมจะมี restrict เฉพาะเอาเช่นเปิดแลบได้หมดแต่พอจะเปิดแลบอ่ะสำคัญอย่างเช่น เอช ไอ วี อย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่รหัสอีกรอบหนึ่ง
อืม
ซึ่งซึ่งบาง บางคนบางบุคลากรบางกลุ่มเนี่ยจะไม่สามารถดูได้
อ๋อ
ต้องต้องต้องอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นชั้นของของข้อมูลซึ่งเราก็ดูในหนังฮอลลีวูดเยอะแยะว่ามีระดับหนึ่ง
แล้วแต่ชั้นของข้อมูล ครับ
สอง สาม สี่ ห้า นะครับตอนนี้ตอนนี้ผมเชื่อว่าก็
แต่แต่ถ้า
มันก็เป็นข้อชวนชวนสงสัยนะครับซึ่งซึ่งแต่ว่ามันก็โรงพยาบาลก็สามารถทำได้เพราะว่ามันถ้ามีใครไปเปิดดูอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นตามพรบข้อมูลข่าวสารเหมือนกันเพราะว่าการการที่ปรากฏชื่อเป็นเป็นผู้ป่วยเนี่ยมันก็เป็นมันเอ่อมันก็น่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลเหมือนกัน
ข้อมูล อืมมันจะมีสองสถานะคือความเป็นเป็นนักโทษแล้วก็มีความเป็นผู้ป่วยด้วยก็ต้องก็ต้องปกป้องข้อมูลของเขานะแต่ถ้าแหล่งข่าวคนนี้ที่บอกเนี่ยแปลว่าก่อนหน้านี้เขาเข้าได้คือเขามีมีสิทธิ์ที่จะเข้าทีนี้ถ้าถ้ามันอาจจะเป็นไปได้ไหม โรงพยาบาลอาจจะเห็นเอ๊ะคนนี้เข้ามาทำอะไร แล้วก็เลยอาจจะไปบล็อกเป็นคนๆได้ไหมผมไม่แน่ใจในทางเทคนิคของโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลมันจะเป็นยังไง
Doable ครับ doable
เป็นไปได้
ดีไม่ดีโดนเรียกสอบสวนด้วย
เออ เออเพราะฉะนั้นโอเคก็ตั้งสมมติฐานไว้ว่าอาจจะเป็นที่ตัวเขาคนเดียวยังบอกอะไรไม่ได้ถึงขนาดนั้นว่าคุณทักษิณจะอยู่หรือไม่อยู่แล้วทีนี้ข้อเสนอของของคุณหมอเพื่อจะพิสูจน์ข้อสงสัยทุกอย่างต้องทำยังไงครับ
เอ่อ ก็ทางทางโรงพยาบาลก็ต้องแถลงอ่ะนะครับบอกว่า มีคำถามบอกยังอยู่หรือเปล่านะครับ โรงพยาบาลไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าอยู่ที่นี่ นะครับเพราะถ้าเกิดย้ายคนไข้ไปเนี่ยนะฮะโดยที่ไม่แจ้งไม่แจ้งกรมราชทัณฑ์หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับผมผมคิดว่า อันนี้มันไม่ใช่ พี ดี พี เอ แล้วไม่ใช่ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลละ เรื่องว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นที่ว่าจับตามองเขาเป็นบุคคลสาธารณะนะครับนะไม่อยากเรียกนักโทษสาธารณะ <laughs> ก็คือคืออันนี้เนี่ยเขาก็ต้องเอ่อรู้อะถ้าเกิดไปโดยที่ไม่บอกกล่าวอันนี้เนี่ยดีไม่ดีโดน หนึ่งห้าเจ็ดเพราะตอนนี้ต้องไม่ลืมนะครับตอนนี้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็คุณศรีสุวรรณจรรยาก็แจ้งปปชแล้วถ้าปปชไม่ไม่ไม่ เต่าคลานจริงๆเนี่ยก็คงต้องต้องเริ่มหาข้อมูลแล้ว
ไม่แต่ถ้าเขาบอกว่าอยู่แล้วเขาจะพิสูจน์ยังไงก็ในเมื่อเขาจะไปเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลของผู้ป่วยเอาพวกเอาภาพออกมาไม่ได้
เอาภาพไม่ได้ครับแต่ว่าบอกว่าโอเคยังอยู่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนี้